สวัสดีค่ะสาวๆ ใครเป็นคอกาแฟแล้วก็ติดกาแฟแบบพี่เอมี่บ้างคะ หลายๆคนถามเข้ามานะคะ เห็นพี่เอมี่ทานกาแฟตัวนี้ถามเข้ามาว่ากาแฟตัวนี้คือกาแฟอะไร วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงกาแฟ Cafe Seven ที่พี่เอ็มทานมาแล้วกว่า เจ็ด ปี ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ เผื่อใครอยากจะแบบมีผลลัพธ์แบบพี่เอมี่แล้วได้ดื่มกาแฟอร่อยๆ ตัวนี้มันเป็นกาแฟจริงๆอ่ะชื่อเล่นของมันในแก๊งพี่เอ็มที่เรียกกันก็คือกาแฟล็อกหุ่นเนาะ Cafe Seven ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ ช่วยในเรื่องของการดักจับไขมัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยอิ่มไม่อยากกินขนมจุกจิกด้วยนะคะ
หลักๆตัวนี้มันมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นถั่วขาวส้มแขก L-Carnitine กระบองเพชรทะเลทรายโกจิเบอร์รี่นะคะ วิตามิน บี หก อินูลิน คือเยอะ ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องหุ่นมากๆเลย แล้วก็ประเด็นสำคัญ เราสามารถทานได้วันละ สองสาม รอบโดยที่ไม่มีผลต่อสุขภาพ เพราะว่าไขมันทรานส์เป็นศูนย์ คอเลสเตอรอลเป็นศูนย์ ปลอดภัยมากๆ แล้วก็หนึ่งซองให้พลังงานเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลอรี่เองนะคะ คือพี่เอ็มรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบโจทย์ทุกมิติ ก็เลยทานต่อเนื่องมายาวๆ แล้วพอพฤติกรรมเราเปลี่ยนอะเราลดอะไรที่มันแบบ high calorie แล้วไม่ดีต่อสุขภาพแล้วไม่ดีต่อหลอดเลือดอะต่อเนื่องอะมันก็เลยทำให้ร่างกายมันสามารถใช้ไขมันออกมา มันเลยทำให้พวกเราอะเห็นผลคือหุ่นดีหุ่นเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันน่ารักตรงที่ว่า Cafe Seven มันสามารถเขย่าน้ำเย็นได้เลยนะ ถ้ากินกับน้ำเย็นเนี่ยพี่เอ็มแนะนำก็ใส่สองซอง ใส่น้ำประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เทราดใส่น้ำแข็งหรือเป็นน้ำเย็นปกติก็ได้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับน้ำร้อนก็ประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ตอบโจทย์ แนะนำเลยถ้าจะล็อกหุ่นพี่เอ็มแนะนำให้กินสามเวลาเหมือนสูตรพี่เอ็มนะ คือตอนเช้าตื่นมากินน้ำเปล่าสองแก้ว แล้วก็ตามด้วย
Cafe Seven หนึ่งแก้วแนะนำเป็นร้อนตอนเช้านะคะ หลังจากนั้นก็จะไปออกกำลังกายทำงานบ้านก็ทำไป แล้วก่อนอาหารเที่ยงพี่เอ็มจะกินอีกรอบหนึ่งประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งกินอีกแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็กินข้าว กินทำไม หนึ่งทำให้เราอิ่ม สองช่วยเผาผลาญ ช่วยบล็อกแป้งน้ำตาลให้เราด้วย และอีกรอบหนึ่งพี่ก็จะกินตอนบ่ายสามโมงครึ่งเพราะว่าเริ่มหิวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟแล้วรู้สึกว่าอยากจะหุ่นดีสุขภาพดีกับกาแฟของเราก็ Cafe Seven เลยจ้ะ